เด็กๆยืนขึ้นก่อนยืนตรง ทุกคนยืนตรงเรามาทักทายกันก่อนยามเช้า ทุกคนยืนลง แล้วก้มมือไหว้สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีคุณแม่เอวาด้วยสวัสดีค่ะคุณแม่ ก้มหัวหน่อยค่ะ ทะเล เมืองชะอำของเรามีทะเลอันสวยงามมากๆเลยมีคนมาเที่ยวเยอะแยะเลยใครท่องคำขวัญอำเภอชะอำได้บ้าง ชะอำเมืองน้ำทะเลใสหาดทรายขาวเจ้าพ่อเขาใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คนจิตใจงามนะคะใช้เป็นของชำร่วยเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวได้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หอยหรือเปลือกหอยนั่นเองนะคะวันนี้คุณแม่น้องเอวาจะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับการทำพวงกุญแจไหมคะ ไหนใครอยากทำพวงกุญแจเปลือกหอยเพื่อรักทะเลแล้วยกมือขึ้น เดี๋ยวคุณแม่จะมาแนะนำ
ทะเลนะคะ ไหนใครเคยไปทะเลชะอำบ้างยกมือหน่อยค่ะ โอ้เคยไปกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะแนะนำขั้นตอนง่ายๆที่สองก็คือ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เปลือกหอยนะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ขนาดเล็กอันจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆตกแต่งด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ อย่างแรกก็คือให้เรา ครบแล้วนะคะหน้าตาพวงกุญแจของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะเห็นไหมคะเด็กๆน่ารักไหมเด็กๆน่ารักไหม น่ารักเดี๋ยวได้ เดี๋ยวเรา
เรามาลงมือทำกันนะคะ
สกอตเทปใส่ๆด้านบนอย่าแกะออกหมดนะแกะใส่ๆด้านบน แกะแบบนี้ลูกใส่ๆด้านบนแบบนี้หนูค่อยๆแกะนะ
แกะไม่ให้เลยแกะให้เลยเพราะว่าเราให้เด็กแกะ
ไม่ใช่เองไม่ใช่
ทำเลยค่ะ
อิมติดหอยตัวใหญ่ด้วยลูกติดหอยตัวใหญ่ด้วยอ่ะปลาวานติดหอยตัวใหญ่หนึ่งตัวตัวเล็กสอง อ้าว ติดเลยค่ะ กะลีนเอาหอยมาติดเลยลูก
ครับติดเลยครับ
เอาขวัญเอาใส่ถุงทำไมล่ะ ได้ ไปก่อน
อันนี้ของใครเอ่ย เดี๋ยวเราจะเก็บชื่อก่อนนะคะ
เอาใส่ถุง
นะ
ดอกไม้ อ่ะใส่ถุง น้องพิงก็เก่งอ่ะใส่ถุงลูกเก่งจังเลย สวย
ขอสักหนึ่ง
เด็กๆอย่าเล่นซองนะ น้องพิงอย่าลูก
ถ้าใครหยิบคนนั้นจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอเก็บใส่ถุงให้นะคะรอแป๊บนึง
อันนี้ของน้องพิงค่ะ ไม่ได้ได้ยัง
ไหนค่ะ ทุกคนเลยค่ะไหนของใครทำเสร็จแล้วคะ แจเปลือกหอยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโมบายใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นที่เขาจะนำมาทำเป็นนกยูง เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ที่ร้านโมบายหน้าทะเลค่ะทำนะคะจากทะเลของเรานะคะ นั่นก็คือการนำเปลือกหอยนะคะ มาทำเป็นพวงกุญแจ
วันนี้นะคะคุณแม่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพวงกุญแจเปลือกหอยเพื่อนรักทะเลนะคะเด็กๆชอบไหมคะ อยากให้คุณแม่มาอีกไหมคะ อยากนะคะ เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมต่อไปคุณค่ะ คุณแม่ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยว รบกวนถ่ายรูปกับเด็กๆนิดนึงนะคะ